เทศบาลเมืองเขาสามยอดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานเทศบาลเมืองเขาสามยอด ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พลตรีณัฐนนท์ ภุคุกะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนันทมหิดลได้เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยดร.สายใจเลิศวิริยะประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ทหาร กลุ่มภาคีเครือข่ายประธานชุมชน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน สี่สิบสอง หน่วยงานสำหรับพิธีในครั้งนี้จัดให้มีพิธีวางพานพุ่มถวายราชการะจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน โรงเรียนและประชาชน พร้อมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อพสกนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ซึ่งก่อนหน้านี้ในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางเทศบาลเมืองเขาสามยอด ยังได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณพันธุ์สัตว์น้ำ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในธรรมชาติ ให้คงความอุดมสมบูรณ์สืบไป โดยมีดร.สายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด เป็นประธานในพิธี ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนทอง และปลายี่สกเทศจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ชุมชนเขาสามยอด สามสิบสี่ อีกด้วย